สวัสดีค่ะ เราอยู่ในเรื่องการบวก การลบ เศษส่วนและจำนวนคละค่ะ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ พร้อมแล้วไปดูตัวอย่างกันค่ะ ตัวอย่างที่ 1 เป็นการบวกระหว่างเศษส่วนและจำนวนคละ ถ้าเราเจอรูปแบบนี้ให้นักเรียนเปลี่ยนจำนวนคละไปเป็นเศษเกินค่ะ แปลงจำนวนคละเป็นเศษเกิน 2 คูณ 5 เป็น 10 บวกกับ 3 ได้ 13 ส่วน 5 จากนั้นเช็คตัวส่วน การที่เศษส่วนจะบวกกันได้ตัวส่วนต้องเท่ากันก่อนนะคะ เช็คตัวส่วน 4 กับ 5 เท่ากันไหมคะ 4 กับ 5 ไม่เท่ากัน ครูว่านเคยสอนวิธีไปแล้วใช่ไหมคะ ถ้ากรณีส่วนไม่เท่ากัน เราสามารถใช้วิธีคูณทะแยงได้ค่ะ 3 คูณ 5 เป็น 15 4 คูณ 13 4 3 เป็น 12 4 คูณ 1 ได้ 4 บวกกับตัวทดเป็น 5 จากนั้นตัวส่วนก็คือมาจากตัวส่วน 2 ตัวคูณกัน 4 คูณ 5 เป็น 20 จาก 3 จากเศษ 3 ส่วน 4 บวกกับเศษ 15 ขออภัยค่ะ บวกกับ 13 ส่วน 5 ก็จะกลายเป็น 15 บวก 52 ส่วนด้วย 20 ค่ะ 15 บวก 52 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ 60 เท่าไหร่ 67 ค่ะ 67 ส่วน 20 ซึ่ง 67 ส่วน 20 เป็นเศษเกิน ดังนั้นเศษเกินสามารถทำกลับไปเป็นจำนวนคละได้ก็คือ 20 คูณอะไรได้ 67 มีไหมคะ ไม่มีใกล้เคียงก็คือ 20 คูณกับ 3 ได้ 60 67 ลบ 60 เหลือเศษ 7 ส่วน 20 ดังนั้นข้อนี้คำตอบคือเศษ3ขออภัยค่ะ 3 เศษ 7 ส่วน 20 นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อ 2 เป็นการบวกระหว่างจำนวนคละกับจำนวนคละ เราสามารถนำจำนวนนับบวกกันได้เลยค่ะ 4 บวก 3 จากนั้นนำเศษส่วนบวกกัน เศษ5ส่วน8บวกกับเศษ3ส่วน4จำนวนนับบวกกัน4บวก3เหลือ7 4บวก3ได้7บวกกับ เช็คตัวส่วนค่ะ8กับ4ส่วนไม่เท่ากัน แต่4สามารถทำให้เป็น8ได้ใช่ไหมคะ โดยการคูณเท่าไหร่4คูณเท่าไหร่เป็น8คะ4คูณด้วย2ดังนั้น3ของเราก็ต้องคูณด้วย2ด้วยตัวเดียวกัน ได้เป็น7บวก5บวก2 3 6ส่วนเป็น8 7บวกกับ11ส่วน8ซึ่ง11ส่วน8เป็นเศษเกินทำเป็นจำนวนคละ11ส่วน8เท่ากับ8 1 8 11ลบ8เหลือ3ค่ะส่วนด้วย8ดังนั้นก็จะกลายเป็น7บวกกับ1เศษ3ส่วน8นำจำนวนนับบวกกันค่ะ7บวก1เป็น8เศษส่วนของเราก็เหลืออยู่3ส่วน8ข้อนี้ตอบ8เศษ3ส่วน8ค่ะ
ต่อไปตัวอย่างที่3เป็นการลบนะคะ ถ้าเราเจอการลบ จะเจอข้อแตกต่างระหว่างการบวกก็คือให้เรานำเฉพาะเศษส่วนมาพิจารณาก่อน ข้อนี้เศษส่วนก็คือเศษ3ส่วน4กับเศษ3ส่วน8ให้เราเช็คว่าเศษส่วนไหนมีค่ามากกว่าค่ะ3คูณ8เป็น24 4คูณ3ได้12จะสังเกตเห็นว่า24มากกว่า12ถ้ากรณีเศษส่วนตัวหน้ามากกว่าเศษส่วนตัวหลังเราสามารถลบกันได้เลยค่ะ ก็คือลบกันในที่นี้ก็คือจับจำนวนนับลบด้วยจำนวนนับ บวกกับเศษส่วนลบด้วยเศษส่วนค่ะจำนวนนับก็ไม่มีปัญหาใช่ไหมคะ10ลบ5เหลือ5บวกกับเศษส่วนก่อนจะบวกลบกันได้เช็คตัวส่วนก่อนค่ะ4กับ8ส่วนเท่ากันไหมคะส่วนไม่เท่ากัน คูณทะแยง 3คูณ8เป็น24 4คูณ3เป็น12ได้24ลบ12ตัวส่วนมาจากเลขข้างล่างคูณกันก็คือ4คูณ8เป็น32จากในวงเล็บเศษ3ส่วน4ลบกับเศษ3ส่วน8ก็จะได้24ลบ12ส่วนด้วย32ค่ะ5บวกกับ24ลบ12มีค่าเท่ากับ12ส่วนด้วย32ซึ่ง12และ32สามารถทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ใช้สูตรคูณแม่อะไรคะแม่4ได้ค่ะ12คูณ4คูณอะไรได้12 4คูณ3ได้12 4คูณอะไรได้32คะ4คูณ8ดังนั้นก็จะได้เป็น5บวกเศษ3ส่วน8ข้อนี้ตอบ5เศษ3ส่วน8ค่ะต่อไปข้อที่4เหมือนเดิมเช็คเศษส่วนก่อนเศษ1ส่วน5กับเศษ3ส่วน8 1คูณ8ได้8 3คูณ5เป็น15สังเกตว่า8น้อยกว่า15ถ้าตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบสามารถลบกันได้ไหมคะไม่สามารถลบกันได้จะต้องมีการยืมเกิดขึ้นการยืมหรือการกระจายเราจะต้องไปกระจายตัวตั้งโดยการแบ่งจำนวนนับจากให้เพื่อนไป1จาก5เหลือ4บวกกับ1เศษ1ส่วน5เดิมถ้าเป็นเหมือนตัวอย่างที่3เราสามารถจับ5ลบ2ได้เลยใช่ไหมคะแต่ข้อนี้ไม่ใช่5เรากระจายแล้วกลายเป็น4บวก1เศษ1ส่วน5ก็จะจาก5ลบ2เราก็จะเหลือแค่4ลบ2ค่ะบวกกับเศษส่วนจาก1ส่วน5กลายเป็น1เศษ1ส่วน5แล้วเรียบร้อยทำเศษเกินขออภัยค่ะทำจำนวนคละเป็นเศษเกิน5คูณ1ได้5บวกกับ1กลายเป็น6ส่วน5ลบกับเศษ3ส่วน8 4ลบ2ปกติค่ะ4ลบ2เหลือ2จากนั้นเศษ6ส่วน5ลบกับเศษ3ส่วน8เช็คเศษส่วนขออภัยค่ะเช็คตัวส่วน5กับ8ไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นสามารถหาได้โดยการ คูณไขว้ได้เศษ6ส่วน5กับเศษ3ส่วน8 6คูณ8ได้เท่าไหร่คะ6คูณ8เป็น48 5คูณ3เป็น15ตัวส่วนมาจากข้างล่างคูณกัน5คูณ8เป็น40ดังนั้นในวงเล็บ6ส่วน5ลบเศษ3ส่วน8ก็จะกลายเป็น48ลบ15ส่วนด้วย40 48ลบ15 8ลบ5เหลือ3 4ลบ1ก็เหลือ3เหมือนกันส่วนด้วย40ตอบเป็นจำนวนคละได้2เศษ33ส่วน40ก็คือเอาแค่เครื่องหมายบวกออกแค่นั้นเองใช่ไหมคะ ข้อนี้ดอกจันข้อ4ดอกจันไว้นะคะ ดูข้อ5ค่ะข้อ5ก็เป็นการลบเหมือนเดิมขั้นตอนแรกก็คือนำเศษส่วนมาเช็คเหมือนเดิมใช่ไหมคะเศษส่วนก็คือเศษ1ส่วน2กับเศษ2ส่วน3เช็คค่ะโดยการคูณไขว้1คูณ3ได้3 2คูณ2ได้4จะสังเกตเห็นว่า3มีค่าน้อยกว่า4ใช่ไหมคะนั่นแปลว่าเศษส่วนตัวหน้าน้อยกว่าเศษส่วนตัวหลังถ้ากรณีแบบนี้เรายังลบกันไม่ได้เราจะต้องเกิดมีการกระจายเกิดขึ้น โดยการกระจายตัวตั้ง จาก5จะเหลือ4เพราะเราจะแบ่งไป1นะคะ1เศษ1ส่วน2จากเดิมแทนที่เราจะจับ5ลบ3เพราะฉะนั้นมันก็จะเหลือแค่4ลบ3บวกด้วย1เศษ1ส่วน2ก็คือ1เศษ1ส่วน2ทำเศษเกินให้กลับขออภัยค่ะทำจำนวนคละกลับเป็นเศษเกิน1เศษ1ส่วน2ทำเป็นเศษเกินได้2คูณ1ได้2บวก1เป็น3ส่วน2ลบกับ เศษ2ส่วน3 3ส่วน2มาจากตรงนี้นะคะ3ส่วน2มาจาก1เศษ1ส่วน2จำนวนนับลบกันปกติ4ลบ3เหลือ1ต่อไปเศษ3ส่วน2และเศษ2ส่วน3ส่วนเท่ากันไหมคะเด็กๆ ส่วนไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นคูณไขว้เข้ามาช่วยค่ะ3คูณ3ได้9 2คูณ2ได้4 9มากกว่า4ลบกันได้แล้วใช่ไหมคะต่อไปตัวส่วนมาจากเลขข้างล่างคูณกัน2คูณ3ได้6จากในวงเล็บเศษ3ส่วน2ลบกับเศษ2ส่วน3ก็จะกลายเป็น9ลบ4ส่วนด้วย6ได้1 9ลบ4เหลือเท่าไหร่คะ9ลบ4ได้5ส่วน6ข้อนี้ตอบ1เศษ5ส่วน6เพราะฉะนั้นการลบจะต่างจากการบวกตรงที่ว่าให้เรานำเศษส่วนเฉพาะเศษส่วนมาพิจารณาก่อน ถ้ากรณีข้อไหนที่เศษส่วนตัวหน้ามากกว่าเศษส่วนตัวหลังก็สามารถลบกันได้ปกติ ก็คือนำจำนวนนับลบกับจำนวนนับและนำเศษส่วนลบกับเศษส่วนได้ปกติเลยแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เศษส่วนตัวหน้าน้อยกว่าเศษส่วนตัวหลัง เราจะต้องทำการกระจาย เหมือนตัวอย่างที่4และตัวอย่างที่5นะคะถ้าข้อไหนใครไม่ทันให้กลับไปทบทวนเปิดดูย้อนหลังได้ค่ะทีนี้ต่อไปควรจะมีแบบฝึกหัดให้พวกเราทำนะคะ
ค่ะสำหรับแบบฝึก